สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามา ตามดูไอ้ พริกไทยนะคะ พริกไทยพันธุ์ซีลอนว่างั้นที่ย่าเอามาปลูกไว้2ต้นนี่ตายไป อันนี้ก็ปลูกมา 5 ปีขึ้นแล้วนะคะ นี่ก็ติดดอกหลายครั้งนะ แต่ก็ติดผลบ้างไม่ติดผลบ้างนะคะ นี่ แต่รอบนี้ย่ารดน้ำนะ ก็คือรดวันเว้นวัน อย่างมากก็ไม่เกิน2วันนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาแตกดอกออกมาเนี่ยนะคะ ที่ย่าเคยเอาให้ดูเขาจะเป็นช่อเล็กนิดเดียว แต่พอได้น้ำตลอดนะ ช่อดอกของเขาจะยาวนะ จะยาวออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทยอยแตกออกมาตามข้อของต้นเนี่ยนะคะ ก็ออกมาแทบจะทุกข้อนะ ก็ก่อนที่จะมีช่อดอกนี่เขาก็จะมียอดนะคะ จะแตกยอดออกมาด้วย แล้วก็จะติดตามด้วยช่อดอกนะ อย่างข้างบนนี่ก็เพิ่งจะออกมา ส่วนช่อยาวๆนี่คือรุ่นที่ออกมารุ่นแรกเลยนะคะ เนี่ย รอบนี้ย่าคิดว่าจะให้น้ำไปเรื่อยๆนะ ว่าเขาจะติดเม็ดไหม เนี่ยตอนนี้ก็ดูเท่าที่ดูนะ ก็ยังไม่มีเม็ดนะคะ ก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะติดไหมนะคะ เพราะว่าย่าไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ คือไม่ค่อยได้ศึกษา พูดง่ายๆ ไม่ค่อยได้ศึกษานะคะสำหรับพริกไทยนี่ ก็ประมาณว่าปลูกเอาไว้นะ พอมันใกล้จะตายก็ดูแลรดน้ำนะคะ แล้วก็คือเลี้ยงไว้ เผื่อว่าเขาโตขึ้นมาเขามี สุขภาพดีแข็งแรงแล้วเขาก็จะทนแล้งทนฝนเอาเองเขานะคะ อันนี้ย่าคิด ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะคะ แต่ที่สังเกต คือถ้าขาดน้ำแล้วเขาจะไม่ติดดอกเลยนะ อย่างตลอดปีนี่คือติดออกดอกมาครั้งเดียวนะคะ ก็ไม่เห็นเขาออกดอกอีกนะคะนี่ ตอนเพิ่งจะมีรอบนี้นะ รู้สึกว่าจะออกดอกมาเยอะนะคะ ย่าเองก็เรียนรู้มาพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมนะคะสำหรับปีนี้ก็จะศึกษาเขาให้ละเอียดดูแลเขาว่าเขาชอบน้ำแบบไหนชอบปุ๋ยแบบไหนนะคะ ถ้าหากว่า ได้ความรู้อะไรย่าก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ โดยเราเน้นปลูกไว้เพื่อที่จะเก็บกินหรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายของเราไปในตัวนะคะ เราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะเอาไปขายหรือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอะไรมากมายนะ เพราะว่าเนื้อที่ก็ไม่เยอะนะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยพอได้เก็บกินนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นแรกนะคะ ที่โตเลี้ยงมาโตแล้วก็ติดเม็ดให้เรานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ